สวัสดีครับพบกับช่องเอ็มนันทกานต์นะครับ วันนี้จะมา ดูการใช้งานของน้ำยาขจัดคราบนะครับ อันนี้เป็นฝาเก่าผมนะครับ ฝาปัจจุบันใช้ฝา ซี เอ็น ซี นะ อันนี้ฝาเดินติดรถนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิด อันนี้ก่อนนะ โอเคครับ เขาบอกว่าฉีดทิ้งไว้หนึ่งถึงสองนาทีนะครับ นะ น้ำยานี้ไม่เป็นไม่กัดมือนะครับ แต่ว่าห้ามสูดดมนะ นี่นี่ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปขัดก่อนนะครับ เอ่อตอนนี้ผมได้ขัดไปแล้วนะครับ หน่อยหนึ่งนะ อ่า อันนี้แค่ไอตอนแรกที่ผมฉีดเข้าไปแล้วสนิมมันก็ไหลออกมาเรื่อยนะครับ ผมใช้แปรงเงินแปรงซักผ้านะ นี่ ผมอาจจะไม่ได้ขัดให้ดูนะครับ เพราะว่าผมไม่มีขาตั้งกล้องนะ อันนี้ผมขัดหน้าหน้าเบ้าเลยนะ นี่นี่ นะครับ ขอขัดอีกรอบ นะครับ เรามาล้างเลยนะ ผมขี้เกียจขัดแล้ว นี่ครับ จากฝาไม่สะอาดในการฝานี่นี่ยังเงางี้เลย โฟกัสยัง เดี๋ยวอาจจะไม่เห็นนะ นี่ ไอ้ตรงที่มันเป็นเรื่องนี้แปรงมันเข้าไม่ถึงนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้มีแปรงสีฟันนะ ที่มันได้ใช้แล้ว โอเคครับ ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับไปรู้ครับ
ไอ้หนุ่มเมืองเพชร